กราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน กราบสบายดี EP 2 เด้อทุกคน บ่าวน้ำหมานอีกแล้ว เอ้า สองเฒ่ายังบ่ทันได้มา ทันได้เมือเทื่อเด้อทุกคน จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากเชียร์สองเฒ่า ใหญ่ไหม ธรรมดา เอามันไหม นี่ ตัวแรกแหกหมานของคลิปนี้เนาะทุกคน เพราะว่าคลิปก่อนน่ะรู้สึกว่ามีแต่กบเบ้าอ้อยต้อย
เนาะ
เออ เอา มา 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 มาเบิ่งนำเดียว นี่
มันก็มีแต่กบรุ่นนี้เด้
เนาะ
เต็มคอก
เฮ้ย อย่ามาคือ โอ้ ไป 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 ติดตามเบิ่งอีกพี่น้อง เมื่อยเด้อเฮ้ย ขึ้นมาเฒ่า นี่
มันลุ้นเดียวกัน
เออ กบ กบ โอ้ โย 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 กบใหม่อันนี้นะ ถ้ากบเก่านะต้องแบบเรื่องเอิ่มเติมโลด เอ้ย ไป อีหยังเฮ้ย ไปไส กบเบ้าอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย เอาไวๆ มันตื่นแล้วนะ โย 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 โย
อุ้ย เออ เนาะ เป็นโพรงไปนี่เด้
เออ มันคือคล้ายๆ คือฮูกปูนี่นะ มื้อนี้ก็ยังว่าให้ซั่วเบิ่ง หม่องใดโน้นๆ น่ะ ซั่วเบิ่งโลด ป้า พี่น้อง สองเฒ่ามีแต่กบเบ้าเลยมื้อนี้เด้อ จั่งใดก็เบิ่งจนค่ำด้วยกันพี่น้อง เอาซะ ซะ ซะ
อุ้ย เต็มคลองแล้ว
เวอร์
ยัดไปลงเลย
อย่าเวอร์
น้ำเบิ่งนี่น่ะ
<laughs> อย่ามัน หึ เขียดโมใหญ่ เพราะว่าเฮาก็สิเลาะเบิ่งตัวนี้อีกพี่น้องนี่ แถวหม่องอุจุอิจินี่ เมือบ่ เขาคือยังหยามอยู่ <laughs> เพิ่นหิวข้าวแล้วพี่น้อง เรื่องของเรื่อง เดี๋ยวสิสะเบิ่งให้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่นว่าในฮูเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าบ่เอื้อนี่อยากเงียบแล้วพี่น้องตอนนี้ ในฮูบ่เฮ้ย ข้อยคือมีเห็น เสือ อุ้ย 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 นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว ว่าสิหนีปลาอยู่ ว่าสิขึ้นไปทางเทิง เอาได้สวบเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง เริ่มอยากอ้วยแล้วคนนี้ หิวข้าวหิวน้ำละ
กบเบ้า
นี่ไส
กบเบ้า
นี่ไสเฮ้ย
โอ้ ตัวใหญ่ดิ
โอ้
โอ้
ปาด
โอ้
พี่น้อง
เอาละแม่
อย่าไปใกล้มันเฮ้ย ยางมันสิเข้าตา กบอิด <laughs> อิ้ว ใครละตุ้ยนี่ห้วย แม่นแล้วพี่น้อง วู้วู้ วู้วู้ อยู่ไหนพุ่น ว้าว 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 เหลือง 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 เอา เอา เฮ้ย เอา นี่ไง ยาฮู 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 โอ้ หมานกบเบ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาฮักฮะ อยากเมือเลยเด้อทุกคน หิวข้าวก็พอจะขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ ใหญ่เนาะ
หากแต่ว่า เออ นี่ อื้อหือ เอา
กระเซาะคองเจ้าหั่นเด้
เอาบ่ มันมีมาดเด้นะพี่น้อง อ้าว ลูลู ทำไมได้ขุดอ่ะ อุ้ย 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 ง่ายอยู่เด้ เช็ด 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 เกือบแม่นบ่ทัน เออ มันเบ้าเลิกเนาะ ตัวเดียววะ
ตัวเดียว โอ้ เนาะ มีแต่กบรุ่นเดียวกัน นี่จะเปิดไปทางนี้
ปื๊ดเลย ก่อนมันออกมาแต่พูดแล้ว อยากกินน้ำกะ พวกเราเคย ข้อยอยากกินข้าว <laughs> เจ้าอยากกินน้ำ ข้อยอยากกินข้าว ทุกคน อุ้ย เกิดได้ไงมา เฮาสิเห็นกบเบ้าปีนี้ละ เอาละ เอาละ มันมืดตาแล้วนะ เอาไว้ไป นี่
อีหยังคือหมานแต่กบเบ้าได้บ่มื้อนี้
โอ้ย เอา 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 กับมันมีกบเบ้าให้เอาก็เอาเฮ้ย
อย่าบอกเขาเด้อว่าเอาสองปี
โอ้ย เขาเจ้าก็ฮู้แล้วล่ะ จะหาข่าวบ่อยากได้ ไป สองเฒ่ามื้อนี้ นี่หาเท่านี้ก่อน อย่าพาไปทางพุ่นนะ โอ้ย อีหล่า เอาขึ้นมา ขึ้นมา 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 อีเจ้า โอ้ย เหนียวจักจิก เบ้าบ่เฮ้ย
ฮู้
ฮู้หยังคือ อันนี้ ฮู้บ่เลิก เออ เอา เอามา สิทับกันตายได้ของนะ โอ้ย โอ้ย ทางนี้เราก็ลงคลิปแล้วพี่น้อง ทางนี้เอากบเบ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สองเฒ่ามื้อนี้หิวข้าวหิวน้ำอยู่นี่แหละ ในไสเฮ้ย เบ้ามันเป็นอันใดเฮ้ย เบิ่ง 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 พี่น้องมาเบิ่งนำเดียว เอ้า มีแต่อัน เพราะว่าเฮาซั่วซะก่อนเนาะ มันจั่งได้เห็น โอ้ มันสิไป อัน สิเห็นแบบอันมันเป็นฮูอันนั้นน่ะ มันบ่ค่อยเห็นดอกทุกคน
มีน้อยเด้อ
เพราะว่าเฮาซั่วไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เจาะหน่อยหนึ่งเนาะเฮ้ย บ่เห็นแบบว่าอันเป็นนูนๆ คือทางไทยนะ ทางไทยนั่นเขาเจ้าเห็นแบบนูนๆ อุปุอิปินะ เคาะปุ้ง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  อันนี้นะ อันนี้มันสิเป็นสีโนนๆ แล้วซั่วเบิ่งโลดผัดเห็นเด้ทุกคน โอ้ยเฮ้ย ข้อยหิวข้าวเด้ สิมื้ออยู่นั่นแหละ มันหักกบมันผัดคือยังได้อยู่ แม่นบ่ มีแม่นนะ ฮูปูแล้วนั่นนะ ซั่วไปโลด เจ้าซั่วอันนี้ เออ ซั่วนั่นแหละ บ่แม่น นั่น โอ้ เขียดอันนี้ เขียดอันนี้ เขียดอันนี้
มันเป็นฮูอยู่เฮ้ย
หาส้นนี่มันสิบ่โดนก่อนจักหน่อย แม่นบ่นะ นี่นะ เบิ่งดูนี่ นี่ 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 บ่ นี่ ฮูนี่ มันบ่แม่นซ้ำ ซั่วเบิ่ง เออ นี่แหละ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ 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 นั่นไง นั่นไง พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นอนจำศีลอยู่นี่วะอีหล่า มา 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 มาอยู่นำข้อยซะมื้อนี้นะ เป็นวันของเรา อื้อหือ ทุกคน
นี่เคียงข้างกันเลย
เคียงข้างกันเลย เป็นคู่เลยเนี่ย เนี่ย นะ ชั่ว แม่นบ่เฮ้ย อุ๊ย มือซัวไปเลย โอ้ย เอามือ เอาเสียมนั่นนะ ซัวมือน่ะดำแหลกไปเลย เอาเสียมน่ะซัว
ว้าย อย่ามือก็ไม่ได้มือ
<laughs> นี่ นี่คือซัวมึงดูนี่บางสองข้าง คืออยู่ นี่ นี่ก็คือปลาลอยอยู่นี่ เห็นบ่ บ่แม่นซ้ำ บ่แม่นดอก บ่มี บ่แม่นฮู้แต่กันนี่ นี่ไงนี่ เออ บ่แม่น บ่แม่น นั่น เออ เออ ซัวไป เออ เออ แม่นอยู่นะ
เมื่อยเด้
โนนๆ นะ เห็นบ่ เออ ขัวคือขัวเขียดนั่นแหละ
ก็ขัวไปก็จุ้ยโลดเนาะ
บ่มีบ่หมู่ ตัวที่ 3 บ่มีบ่ โอ้ เกือบหัวมัน เหลืองคือกัน หิฟ้าวเอาเฮ้ย มันสิไปก่อน
โอ้ย
ป้า ซ้ำหงข่อย อียาโฮ
หนึ่ง สอง
สาม จิบปอ โอ้ย สุด ตลาดน้อยบ่เฮ้ย หิวข้าวเด้
มันสิฮ้องแล้ว มันสิฮ้องแล้ว
เอา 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 ไวๆ ให้กระปุก เฮ้ย ไปกินเพอแล้วลงมาใหม่เป็นได เอา จะเบิ่งแหน่ มีแต่กบเบ้า ผู้ เบิ่งแหน่ผู้ เอาลง ลงเบ้าลูก ลงเบ้า ลงเบ้าลูก ลงเบ้า จนบ่ล้มเบ้า ปอดโธ่
ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้ย มีถ่ายกับไปเอาไปใส่คอ เต็มมือเลยนี่ ไป ไป ชั่ว ชั่ว โอ้ย พี่น้องได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง เมื่อกี้นี่พี่สะใภ้โทรมา อยากมานำอีกแล้วพี่น้อง เออ เอาเฮ้ย เอา มันสิกระโดด นั่น ปู ตาย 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 ป๊าด ปีนี้คือสมากระดอกกระเดียดเฮ้ย โอ้ย จนบ่ได้กินข้าวกินน้ำ พี่น้องสิบ่เป็นลมคาอันไฮ่นาบ่นี่นะ ฮะ แนวใดเฮ้ย
เอ้า
โอ้โห
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย อย่าพาวเด้อ ผู้ใดก็ได้ รู้สึกว่าหน้าไฮ่นี่นะได้ อัน ใส่ของน้อยก่อนก่อน ได้หลายเบ้าเลยหน้าไฮ่นี่นะ มาเอาในรูนี่ ย่างมาหาแม่แย่พี่น้อง เรื่องของเรื่องนั่น หาเห็นฮู ก็บ่ได้อันนั้นดอก ทันได้ถึงคักเด้ เสียมเจ้านะซั่ว ใช่ ได้ยะ ทันได้ถึงคักเลย เจ้าละจกก่อน นั่น ตัวบักใหญ่เติบ
มีแต่กบรุ่นนี้เนาะ
เนี่ย ยื้อใส่ของข่อยเด้ เบิดแล้ววะ
เทศออกก่อน
ตัวเดียววะ ฮะ ว่ามันบ่หนา ว่าขี้เฟืองบ่หนาพี่น้อง นี่เห็นบ่ จีวีอยู่นี่ นี่เห็นแต่หน้าเพิ่น เฮ็ดจะแมะอยู่นี่ นั่น เห็นบ่
มันต้องมีมือ
นั่น มันต้องมีมือ โอ้ เหลือง เหลือง เหลือง
มันต้องมีมือ
โอ้ เหลืองพี่น้อง เหลือง เหลืองอีกแล้ว เหลืองอีกแล้ว เหลืองอีกแล้ว
โอ้ นั่นมันบ่ดอก
อีหลีบ่ นี่ โอ้ บ่ใหญ่ปานใด แต่กะเหลือง
มันต้องมี
แต่กบเบาเนาะ อุ้ย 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 เออ จำพอทางไทยเขาเจ้าจั่งหาแนวนี้เนาะพี่น้อง เห็นบ่ อัน บางทีเขาเจ้าไปหาตามอันไฮ่นาเด้เฮ้ย เขาจะเอาเกี่ยวเกาะเกาะเกาะไปเลย มันสิเห็นอันฮูมันเฮ้ย เฮาเลยเสียมซั่วคือเนาะ มันก็เลยอันนี้พี่น้อง คือความหมายว่าเสียมซั่วนี่มันก็สิเห็นฮูมันเลยหั้นนะ แต่ว่าพี่น้องทางไทยนะเพิ่นสิเห็นแบบว่า มันสิเป็นฮูจะเบาะจะแบะว่าซั่นนะ เออ ปุ้ย เฒ่าข่อย
มันต้องมีฮู
เออ เออ
ฮูมัน
มันก็มีเบิดนั่นแหละ นี่นะ เบิ่งตัวใหญ่คักอันนี้นะ คือใหญ่แบบว่าผู้ เมื่อกี้นี่ติดสายพี่น้องตอนหักขาน่ะเนาะ เนี่ยทุกคนเบิ่ง บ่ได้ ยังเป็นน้ำเป็ดๆ อยู่ นี่ สองเฒ่า เอ้ย บ่หิวข้าวหิวน้ำบ่ <laughs> สิตายเพราะกบมื้อนี้ละ เบ้าว่ะ ลุง โอ้ โอ้ มันสิฮ้อง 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 ไป เอา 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 แล้วก็ไม่ใช่เอา เบ้าอีกแล้ว โอ้ย ตาย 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 นี่ คั่วเบิ่ง คั่วเบิ่ง เฮ้ย ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย มาใส่มือข่อย <laughs> ข่อยไปซื้อขนมไปไหนวะ
ไปซื้อร้านบักเตีย
เนาะ
เอาน้ำเป๊ปซี่มาไป
โอ้ พี่น้อง เห็นบ่เฮ้ย เห็นบ่ ข้อยเสียดายนะ หันนั้นจะเป็นว่าผงอีหลีหรอ ผงบักใหญ่สองฮูอยู่นำกันเลย ไปหาซื้อแนวกินก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิตายคานา ตายคาหากบ บ่แม่นตายนำบักน้อยๆ เด้ ตายนำกบอันนี้ ไปซื้ออันนั้นเฮ็ดอีกแล้ว เพิ่นบ่อยากจก อยู่ไส อยู่ในพุ้น อยู่ในพุ้น เออ เจ้าก็วิทางบอกว่า นั่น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  <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นั่น นั่น นั่น
ตัวบ่ใหญ่
ตัวบ่ใหญ่ก็เอา ตัวบ่ใหญ่ก็เอา โอ้ รถ เติมพลังไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง ถือ พากันไปซื้อขนมมากินกับข้าว เพราะว่าข้าวเฮาถือมานะทุกคน อุ๊ย อันนี้ว่ะ พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่เลย เบิ่งในตาลูกโลอยู่น่ะ
อะจ๊ะ เอาละไหม นี่ เอา เออ มันยังซุ่มเลยแม่อันนี้เนาะ เจ้า เอา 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 มันสิไป เอ้ย
ไปถ่ายทางหน้าพุ้น
คักอีหลีโลพี่น้อง นายตึงน่ะมันอยากแห้งนะ
แห้งก็มี
มีบ่ โอ้ จะไม่จก ได้จักตัว เบิ่ง เมื่อยเด้พี่น้อง มาไวๆ นี่ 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 หยิบเอา ว้า โอ้ย ทุกคน สุดยอด
นี่ก็หลุมเดียวกัน เพิ่นสะมามีฮอดนั่นนี่เนี่ย
คนนี้ เอาหยุดแล้ว โอ้ย มันสิไปให้ฟ้าว เปื้อน ตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่ มันจะเยี่ยวใส่ข่อย เมื่อกี้นี่มันฮ้องพี่น้อง กบตัวนะ บ่เอื้อก็เลยบ่ได้ถ่าย อย่าบอกว่าอยู่ในกระเป๋าเสื้อก็มี มันบ่แม่นบ่
ไปสิเลย
นี่กระปึงอยู่นะ
กระปู
มีแม่น ไปหาจกตัวที่ โอ้ ป้า พี่น้อง จนเหลืองอะ เพีย เฮ้ย พี่น้อง สองเฒ่าเมื่อยแล้วเดี๋ยวนี้นะ จนได้งมงาแล้วพี่น้องเอ้ย ของน้อยก็เต็มแล้วได้ อย่าให้มันฮ้อง
ได้อยู่ 3 โลเนาะ
จักแล้ว
3-4 โล
ปาด ฮอดติเฮ้ย แต่กบเบาเด้อพี่น้อง โอ้ เฮาบ่ได้ขายบ่แม่นบ่เฮ้ย เฮาสิเฮ็ดแห้งไว้บ่แม่นบ่ จับกล้องแล้วก็นี่แหละ เกือบหัวเพิ่น เอา เอา มันตื่นแล้วปานนี้นะ ปาด พี่น้อง อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะเฮ้ย
ซีดนั่นเลยวะ
เมื่อยก็เมื่อย อย่าฮ้องลูก อย่าฮ้อง ชั่ว
เล่นกันเลยเนาะ
อย่าฮ้องเด้อลูก อย่าฮ้องเด้อ ข่อยยังถ่ายคลิปอยู่ นี่นะ ชั่วมึงได้ทางนั้น บ่มีบ่ ข่อยเมื่อยแล้วเฮ้ย กน มา มา
พูน
โอ้ ตกเจอเบิด เออ นั่งเฝ้ากบ
นั่งก่อน นั่งเฝ้ากบมึงนั่นน่ะ
โอ้ นี่ใช้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มาเบิ่ง เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง
ว้า จนได้งมงานตกขอบเต็มแคบ
สวนมาติดนี่มา ข้อยละปืดเอาสุดคันหน้านะจนว่า
เออ
ข้อยปืดเอามีแต่กบเบ้าเลยนะ
โอ้ย เอาแต่แท้นี่
นี่คันหน้ารอลงไปนี่ได้ 10 กว่าเบ้าพุ้น
งุ้มงาจ้า งุ้มงาจ้า มันแทงมัน
เขาหอย
กระโพดว่ะ ห้องหมู่แหละ
ไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ย นี่ใส่
หาลูก
ไฟนี่ใส่
หาปืดเอาลูก
เต็มของจะรอดเจอเลย
เขานี่ก็ไม่เอากบ
ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากซะก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน สองเฒ่าเมื่อยแฮง เอิ้นยายดำมาซอย ให้ยายดำมาบุกเบิกซะก่อนจักหน่อยพี่น้อง สิหาซอยเพิ่นจักโตจักได้ พอได้ป่นได้หยังจักสิ โอ้ย เนาะพี่น้อง เอาหาเฮ้ยเฒ่า ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเมือนับเบิ่งอยู่เฮือนเด้อ เพราะว่าอันสิให้พี่ให้น้องอยู่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ากบนี่สิบ่ได้ขายทุกคน สิเฮ็ดแห้งเนาะ สิเฮ็ดแห้งไว้ฝากคุณแม่ สิเฮ็ดแห้งไว้ฝากคุณแม่ กับสิเฮ็ดอันแห้งไว้ให้คุณพี่ปีใหม่เนาะ ผู้ที่เพิ่นส่งของมาหื้อกินเนาะ ไป ติดตามคลิปหน้าเด้อทุกคน ของไม่ได้น้อยๆ นะทุกคนนะ
เพิ่นขึ้นมาซะก่อน ก็เพิ่นยังไม่ได้จักโตหาอยู่นะ